คุย เออนั่น
สาธุ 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 ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต หาข้าวมาหาอะไรมาให้คนแก่กินข้าวแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่คือประเพณีคนต่างจังหวัด กับข้าววันนี้น่าอร่อยมาก มีนี่มีต้มจืดปลา มีน้ำพริก แล้วก็มี ส้มผักแป้น โอ้ลวกผัก มีโอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมื้อนี้
หลายหลายจุดเทียนไทยหาไฟจุดเทียนไทยเออ
ตอนนี้ก็เป็นพิธีกรรม ต่อเนื่องนะคะทุกคนนั่นก็เขาเรียก
อยู่ทั้งหลอดทั้งในเรียนเชิญเข้ามา
สวดบุญคุณหลังจากที่เราไปเผา
อ้าวลูกหลานจุดเทียนไทยในไงทุกคน
ศพแม่ยามนีมาเขาจะมาเขาเรียกสวดตั้งบุญคุณแถวบ้านตรงนี้
ไงพนมมือคือ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะทำยังไงกัน
พุทโธ สัพพัญโย ทยาโน สังโฆ ภะคะวะโต อิเทตังรัตนะ เอตัสสะ อนุภาเวนะ สัพพะทุกขา โลภะ อันตรายา จะนาสันตุ สัพพะสุขี ภาวันตุโน ทุกคนตั้งใจ เอาคำบูชาพระรัตนตรัยไหว้พระรับศีล พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทุกคนตั้งใจสมาธิพร้อมๆกันมา
ยัง ภันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยปิ มายังปันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยปิ มายังปันเต วิสุงวิสุงลักขณาทายะ อิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
ตาริเก วิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาหาเนเค หาวะทุมหิเกเต ภุมมาจยันตุเทวาจราธาระวิสเมยตาคันธาภา นาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทโอเมสุนัน โต ธัมมัสสวนกาโรอายัมภะทันตาธัมมัสสวนกาโร อายัมภะทันตาธัมมัสสวนกาโร อายัมภะ ทัน ตา
ไปไปไปลูกตอดไปตอดไปตอดไปค่อยๆตอดไป
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตนะโม ตัส
สะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตหามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมัง
สร
นังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
พุท
เตอัตวิสัญจตวาทสัญจสหัส เกปัญจสัตตสหัสสานินามา สิลสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเบนะนังยาสัญจะจตุวีสติสหัสเกทาสสัตสหัสสานินามา สิลสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทเบนะนามา หังอมการานุภา
กูก็ไม่ได้กด
เว
ไปส่ง
ทำงานไปส่ง
อืม
มุง มุงนะเปียง มุย
พูดพูดพูด
ไปแต่นี่มุยใส่ละไปลูกเขาแม่ นี่ก็มีว่าจะ มุงเราเรียกมุยเราเรียก
อืม
มุย เออนั่น
สาธุ สาธุ
เอาเยี่ยม
สาธุ
แล้วก็เทศที่เทศเป็น เอาเอาไปกินเอาเด้อ อ่าน้องลงน้อยหาพระเขาพระน้ำมาให้แมว
มาเด้อแม่เด้อมื้อนี้ลูกหลานก็พาให้แม่ขึ้นสวงสู่สวงสู่สวรรค์แล้ว มื้อนี้ก็ขอหยาดน้ำให้แม่มาอยู่มากินขอให้แม่ไป ถึงที่สุขก็ให้สุขยิ่งไปเด้อแม่เด้อขอให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์
แผนไทย
จ้า
เลขขันน้ำมนต์หนึ่งเก้าศูนย์นะพี่น้องเอ้ยแผน
พอหยาดน้ำทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะ หาข้าวมาหาอะไรมาให้คนแก่กินข้าวแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่คือประเพณีคนต่างจังหวัด จะเป็นแบบนี้ กับข้าววันนี้ก็จะมี เราจะให้ดูวันนี้ว่ามีอะไรบ้าง กับข้าววันนี้น่าอร่อยมากมีนี่มีต้มจืดฟัก มีน้ำพริก แล้วก็มีส้มผักแป้นโอ้ลวกผัก มีโอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บมื้อนี้ อร่อยดีมีส้มตำด้วยแซ่บแซ่บแซ่บ นี่ไงอันนี้ตัวจริง ติ๊กต็อก นะเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย สองยายเนี่ย ก็จะคนแก่ก็จะพากันกินข้าวแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะทุกคนก็เป็นการเสร็จพิธีวันนี้ของแม่เยมนี่นะคะทุกคนพวกเยมลี่กับญาติพี่น้องทุกคนก็เอาศพแม่ไว้แค่สวดแค่สามวันนะสวดอภิธรรมสามวันเพราะว่าประเพณีบ้านเยมลี่เขาทำกันแบบนี้เขาแค่ เขาสวดกันแค่สามวันนั่นคือประเพณีที่นี่พอสวดเสร็จก็จะมา ตั้งบุญคุณเขาเรียกตั้งบุญคุณอีกคืนนึงก็คือคืนนี้อืมก็เลยอันนี้คือการเป็นเสร็จพิธีแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแต่รอไปเก็บกระดูกแล้วก็เอาเข้าตรงอัฐิ อืมก็เป็นเสร็จพิธี โอเคค่ะสำหรับเยมนี้ก็จะพาทุกคนมาไว้อาลัยกับแม่เยมนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ให้มาดูว่าประเพณีของทางบ้านเยมนี้เขาทำกันยังไง ประเพณีทางบุรีรัมย์โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะยายมะลิลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายมะลิก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บายเจอกันคลิปหน้าค่ะ